เราจะเห็นกันตลอดนะคะคุณผู้ชมสำหรับโมเมนต์ความน่ารักแม่ลูกอย่างแอฟทักษอรแล้วก็ลูกสาวนะคะ น้องปีใหม่ค่ะสำหรับแอฟทักษอรนะคะ ต้องบอกว่านอกจากจะโสดแล้วยังสวยขึ้นทุกวันด้วยนะคะคุณผู้ชม หลังจากที่มีการโสดมานานหลายปี จนทำให้แฟนๆเนี่ยต่างลุ้นกันนะคะว่าแม่แอฟทักษอรเนี่ยจะมีรักครั้งใหม่หรือเปล่า โดยเฉพาะลูกสาวค่ะ ก็มีการเชียร์คุณแม่อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ก็ยังไร้วี่แววค่ะ ส่วนทางด้านน้องปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะจำน้องไม่ได้นะคะจำภาพของน้องได้ก็คือลูกสาวน้อยตัวเล็กๆนะคะคุณผู้ชม แต่ปัจจุบันค่ะน้องโตเป็นสาวแล้วนะคะ แล้วก็สวยตามรอยของคุณแม่แอฟทักษอรอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะเห็นได้จาก IG ส่วนตัวของแอฟทักษอรนะคะ ที่จะมีการโพสต์ภาพคู่กับลูกสาว ล่าสุดเนี่ยก็เป็นภาพนะคะ แล้วก็วิดีโอที่ไปเที่ยวกันกับลูกสาว เป็นโมเมนต์สุดน่ารักนะคะ ตามประสาแม่ลูกที่ต้องบอกว่าน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะคุณผู้ชม จนทางด้านน็อต วิศรุตนะคะ ก็เข้ามา ถูกใจค่ะ โมเมนต์ภาพแสนอบอุ่นของสองแม่ลูกนะคะคุณผู้ชมใน IG ของสาวแอฟ ดูแล้วเนี่ยก็ทำให้เราอมยิ้มตามกันไปเลยนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้เนี่ยยังมีคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ บอกว่าน้องน่ารักมากๆ น้องปีใหม่เนี่ยโตเร็วมาก พี่กับน้องไปเที่ยวด้วยกัน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์หัวใจมารัวๆเลยค่ะคุณผู้ชม